มีสติ๊กเกอร์ด้วย
นิชานิชาไม่ได้
แกะแล้วนี่ของตั้มมีไหมอ่ะ
ไม่พี่แค่เอามาจับเฉยๆแล้วแล้วพี่ก็จะเอาไปนอนก่อน
นี่ของยายล้อมมันเป็นอะไร
ไม่ให้หรอก
ตุ๊กตา
กัน
นี่นิชา
ไม่ได้เป็นของแม่ใช่ไหม
บาบี้ บาบี้
สมใจทุกคนสมใจที่สุดคนที่เสียใจที่สุดคือยายหอม
โดนแย่งของขวัญมาแล้ว
ใจฉันมากเลย
สวัสดีจ้าหลานเลย
ก็อยากได้ขนมเหรอ
อุ้ยพี่เอาอันนี้ได้ไหมขอหนึ่ง
ได้แกะเลยแกะเลย
อันนี้ผู้ใดจำได้กับพี่
นาวิน
บอก คนแม่นนะ คนแม่น
คนวิชาอะไรไหน วิชาอะไรไหนเดี๋ยวคุณแม่ทำให้คุณแม่ทำให้ขยับไปก่อน
เอาไปแจกขนมให้แกหน่อยเว้ย
อย่าไว้ในในน้ำเสียเกมเกมได้อะไรเกมสนใจทุกคนเลยของขวัญไม่แกเกม
เป็นคนซื้อ
เกมแกะโชว์นี่ล่ะ
มาวินให้ให้คนอื่นกินด้วยนะ
มันจะล่วง
เยอะแยะเลยขนม
มันจะมีมือคุณแม่
บาบี้มาก่อนเลย อ่ะ จับไว้
จำแล้ว
อันนั้น เกือบเป็นบ่แก่เบิ่งเด้